เดี๋ยวเราถึงบ้านปุ๊บนะ เพื่อความรวดเร็วเราต้องแบ่งหน้าที่กันนิดนึง ป้าคึกคักหน่อยค่ะทำกับข้าวทำกับข้าว
สนุกจังเลย
เยอะเลย มันใหญ่ไปป่ะวันเนี้ย
ไม่ใหญ่
อันเนี้ยโอ้โหไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โอ้โห โอ้โหหั่นเก่งเก่งเก่ง
เออเอา อย่างเงี้ยมันจะได้เอาไว้เวลาเคลี้ยงใส่หน้าอยู่เนี่ยมันจะได้แปะได้ไง
เข้าใจยังว่าทำไมต้อง double check ทุกอย่างหั่นแบบนี้คงได้กินหรอก
ยังไม่ได้ปรุงรสเลยแล้วจะไอ้นั้นได้ไง
อืม
คืออะไร
เผ็ด ใส่ไปเลยใส่ทั้งถ้วยเลย
นี่เห็นไหมขึ้นรถเราก็ต้อง เพื่อความปลอดภัยของเราโกลกรูด
ใช้ยี่ห้ออะไรอะคะ
โกลกรูดค่ะ
มันดียังไงเหรอคะ
มันดีตรงที่ว่ามันมีดอกคาโมไมล์นะฮะเวลาแบบแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าโดยทั่วไปเวลาทาปุ๊บมือมันจะแห้งมันจะแตก
อ่าใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันจะมีความชุ่มชื้นนะฮะคุณผู้ชมหาปลอดภัยด้วยเพราะว่าแอลกอฮอล์นี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อ่า
ปลอดภัยแน่นอนนะฮะ
ตอนแรกเขาจะซื้อเขาจะไม่ซื้อเพราะเธอทำเสียงแบบนี้เลย
ของใครคะเนี่ย
ของอีฉันเองค่ะ
อ่า
กิ้วกิ้วกิ้ว
เป็นไงบ้างคะการมาตลาดครั้งแรกของเรา
ก็ดีนะ
สนุกดีนะ
ครั้งต่อไปก็จะมาอีกนะแต่จะมาคนเดียว
แหมจะมาซื้อเองแหมอยากจะดูจริงๆ
เดี๋ยว ขั้นตอนแรกเดี๋ยวไปปุ๊บคือเราทำเครื่องแกงก่อนเลย
เดี๋ยวเราถึงบ้านปุ๊บนะเพื่อความรวดเร็วเราต้องแบ่งหน้าที่กันนิดนึง ฉันทำผักและการหั่นผักหั่นนู่นหั่นนี่เพราะเธอหั่นไม่ค่อยเป็น
บ้าไม่เอาข่าวๆอยู่ก็เอาไปสิ
อ่ะนั้นยูทำยูทอดไข่กับชะอม
เดี๋ยวปลาเนี่ยเดี๋ยวทำก่อนเลย
ทำอะไร
ต้มไง
โอ้โหทำยากจังเลยเอาปลาลงไปใส่ในน้ำโอ้
เอ้ยมันเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะถ้ามันคาวปุ๊บเนี่ยแล้วเวลาเอาไปผสมกับเครื่องแกงมันก็ไม่อร่อยดิ
โหยาก แล้วเธอทำยังไงมีวิธีเด็ดในการทำให้ไม่คาวยังไงคะ
ก็มันมีตัวเครื่องต้มยำใบมะกรูดอะไรก็คือต้มลงไปพร้อมกับปลา
แล้ว
ประมาณแค่ไม่กี่นาทีเอง
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยเก่งอ่ะ <laughs>
ก็เมื่อกี้เปิด YouTube ไง ไปลง
ถึงแล้วค่ะ ป้าคึกคักหน่อยค่ะทำกับข้าวทำกับข้าว
ไหนดูซิ ดูซิว่ามีอะไรบ้าง นี่คือปลา นี่คือกุ้ง โอเค มะขามเปียก
อยากจะเอามาคั้นเองโอ้ย
เออพูดมาได้ไง
กล้าคิดเนาะ เธอทำอะไรนะเธอทำปลา
กะปิโอเค นี่เครื่องแกงส้มก็น่าจะประมาณนี้แหละไม่น่าจะมีอะไรแบบ ยากมาก มา
เนี่ยอะไรแบบเนี้ยคือมันใช่หน้าที่ฉันไหมฉันต้องมานั่งทำอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเธอไม่ทำอันนี้ แกะไม่เป็น
เสียงจุดแกะ
แกนี่เตรียมเปลี่ยนใหม่ได้แล้ว ลูกค้าท่านใดสนใจนะฮะ ติดต่อมาได้ มันใช้ส่วนไหนบ้างอ่ะพี่ ผมไม่เป็นเลยนะผมไม่รู้จริงๆอย่างนี้เหรอ
เอาครึ่งหนึ่งอ่ะพี่
อุ้ยทำไมมันแข็งจังอ่ะ โอ้โหแข็งมาก
ไงวะ
สนุกจังเลย
เดี๋ยวตัวเอง
จังหวะนี้เนี่ยแต่อันเนี้ยก็ทำไม่เป็นอีกนะ
อะไรอีก
เด็ดยังไงอ่ะพี่ใหม่
โอ๊ย
รูดยังไงวะ
กูก็ไม่รู้
ข้างไหนเด็ดได้
ไม่แต่ว่ายอดอะได้แล้วก็ค่อยแบบที่เหลือก็เนี่ยรูดอ่ะกูไม่ได้
อย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้ อ๋อ อืม
นี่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  แหววแหววไม่ได้เลยเลย ใช่ป่าวะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
แล้วพี่ซีทำ
น้ำเดือดละไงต่อ คุณไม่ต้องใส่เยอะนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะเป็นต้มยำ
ไม่ไม่มันก็แค่
เออมันนิดเดียวมันแค่ดับคาวมันนี่มันนิดเดียวมากอะแบบ
แค่ดับคาวไง
ไม่กี่ใบอะ ตายแล้วบุญตาเนาะได้เห็นพี่ซีล้างปลาโว้ยล้างธรรมดาก็ได้แหมต้องมาน้ำกินโอ้คุณชายโอ้แต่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 
นี่ไง
กระเด็นเอาอันนี้ก็พอ ระวังขี้มัน
รู้แล้วรู้แล้ว โหตัวใหญ่ด้วยนะเนี่ยตัวเบิ่มเลยอะ
ก็เธอบอกให้เอาตัวใหญ่
อันนี้ต้มปลาหรือทอดปลาเนี่ย
ต้มต้มต้ม ต้ม
มันเดือดหรือยังอ่ะ
น้ำหมดเหรอ
น้ำแม่งน้อยมาก
คือเมื่อก่อนอะเราไม่ทำกับข้าวเลยแล้วพอมันเข้าโควิดอะ
พี่ใหม่ช่วยดูหน่อยว่า
ก็อยู่บ้าน
มัน
ก็เลยอยากทำอะไรเงี้ยแต่เมื่อก่อนที่ไม่ทำเพราะว่าทำอะไรไปพี่ซีพี่ซีก็ไม่ชอบ
คือรสชาติเราอ่ะไม่ค่อยเหมือนกัน
เออคือกินอะไรไม่เหมือนกัน
สมมติเขากินเปรี้ยวผมก็เป็นคนไม่กินเปรี้ยวไง
เออ
เออผมเป็นคน
แล้วมีชอบกินเค็มอะไรอย่างเงี้ย
เออบางทีเค็มก็โคตรเค็มอ่ะคือกินกินเค็มวันนี้พรุ่งนี้ไปตรวจไตอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเราก็เป็นห่วงเขาไงว่าเฮ้ยเอาให้มันแบบ
หรือแบบตอนเช้าอ่ะ
ให้มันพอดี
คือตอนเช้ามี่อ่ะจะเป็นคนชอบกินข้าวเขาก็จะแบบว่า เกิดใต้แต่ว่าต้องกิน breakfast omelette แล้วก็แบบ toast whole wheat อะไรอย่างเงี้ย eggs benedict โอ้โห
อะไร
คุณเอาไปทำอะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ ทำไมมันหนาๆมันไม่อร่อยเหรอ
จะบ้าเหรอมันสุกยากมันไม่นิ่ม
อ๋อ
นี่ดูเป็นมีความรู้
มีความรู้อ่ะ
นี่ผมเอาแต่นิ่มๆหมดเลยนะ
นี่ทำอะไรอ่ะ
ก็ไม่รู้ไงไม่รู้ว่าไม่ปกติก็เขียนบางทีใส่แกงจืดเนี่ยก็ใส่แบบใหญ่ๆเลยเออมันอมแล้วมันมันหวานอะไม่รู้ดีความรู้สึกว่ามัน
โอ้ยทำอะไร เอาไปใส่ทั้งอันไปไปไปชอบกินทั้งอันไป
อ๋อชอบอะไรที่เป็นอันๆอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ ชอบป่ะชอบป่ะอย่างเงี้ย เห็นเห็นเห็นแล้วมันทนไม่ได้ใช่ไหมเรามันจะคิดถึงไงเปรี้ยวปากไหม อย่างงี้เปรี้ยวปากไหมถามจริง
ขม ขมคอขมคอ
เออ มีออกเอิร์กอะไรไหม อืม
โอ้ย นี่ไงเวลาปกติพี่ซีกินนะพี่ซีเขาต้องแบบมีคนแกะให้นู่นนี่วันนี้คุณชายเขาแกะปลาเองแล้วเว้ย
เอาปลาใส่เลยถูกไหม
ไม่รู้สิทำเอง ทำไมมันดูแบบมันไม่ได้เหมือน
เออถ้ามันดูแบบ
ก็บอกว่าปลาเยอะเกินไปไง
หมดนี่เลยเหรอ
ก็ใส่ใส่ไปเถอะ ถ่ายแล้วนะใส่เลยป่ะ
ไปดิ
มันจะได้เรื่องป่าวะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ยกูเนี่ย
ไม่ใส่อีกอ่ะ
เราจะพลิกไข่ละแมนนี่มาพลิกไข่มา แมนนี่มันพลิกไข่ไม่ได้อ่ะ แมนนี่ แมนนี่ไข่มันติดแล้วอ่ะ
ไม่ใช่มันได้ถอยถอยถอยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเละ ใส่ไข่กี่ฟองเนี่ย
คุณศิวัฒน์จะกู้สถานการณ์อย่างไรเรามาติดตามดู
ใส่ไข่ไปกี่ฟองเนี่ย
ห้าฟอง
ดูแบบบางมากเลยอะ
เสร็จยังคะ
แป๊บนึงมันให้มันเกรียมๆหน่อย
ระหว่างนี้เราควรจะต้มน้ำไหมนี่มันร้อน
อ้าวยังไม่ตั้งน้ำอีก ยังไม่ตั้งน้ำอีก ทำสักอย่างได้ไหม กูเห็นทำอยู่อย่างเดียวคือบ่นอยู่นั่นแหละเช็คกูจังเลยเนี่ย
ต้องคอย
แล้วเครื่องแกงกันตำละเอียดแล้วเหรอ
ละเอียดแล้วฮัลโหลดูโอ้โหสวยงามมาก นี่ดู
เอมี่ทำสำเร็จสักอย่างยัง
นั่นน่ะดิ
ทำกุ้งทำกุ้งทำกุ้ง
มีสำ มีสำเร็จอยู่อย่างเดียวด่าผัวอยู่นั่นแหละ
กูเหนื่อย
แล้วทำไมตรงกลางมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ไม่รู้สิแมนนี่เป็นคนทอด
นี่อยู่ใส่น้ำมันไว้เนี่ย
ใส่สิ
ทำไมมันดูเหมือนแบบ
ก็มันไม่ต้องใส่เยอะ It's like healthy
เห็นป่ะมัน มันติดไอ้เนี่ย
ไม่ได้ต้องการสวยเพราะเดี๋ยวเราจะหั่น
อ่าโอเคได้อยู่
เห็นไหมเขาทำ เก่งว่ะ
จะร้อนว่ะ
เขาเพิ่งออกจากกระทะไหม เก่งค่ะเก่งมากค่ะ มันใหญ่ไปป่ะอันเนี้ย
ไม่ใหญ่
อันเนี้ยโอ้โหไม่ใหญ่ไม่ใหญ่โอ้โห โอ้โหหั่นเก่งเก่งเก่ง
เออเอา อย่างเงี้ยมันจะได้เอาไว้เวลาเคลี้ยงใส่หน้าอยู่เนี่ยมันจะได้แปะได้ไง
เข้าใจยังว่าทำไมต้อง double check ทุกอย่างหั่นแบบนี้คงได้กินหรอก
วิธีขั้นตอนแรกคืออะไรอันนี้ไม่รู้จริงๆ
รอให้น้ำเดือดเดือดยัง
ใส่ ใส่แล้วนะ ไม่รู้จริงๆนะว่าว่ายังไง
โอ้ยเยอะไป ใส่ไปทีละหน่อยโอเคโอเค
ไม่มันต้องใส่เลยมันใส่ไปทีละหน่อยอะไรล่ะ เอ้ยโอเคสีมันจะได้เข้มข้นแบบนี้
แล้วเดี๋ยวคอยดูนะพอทำอร่อยปุ๊บเนี่ยเขาเก่ง
อันนี้ใส่อะไรเหรอ
เอ่อน้ำมะขามเปียกครับ
ขยะอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่
อี
ทำเลย
ขยะอย่างเงี้ยเหรอ
ทำเลย
ถูก
แล้วยังไงเฮ้ยไม่เคยทำเลย
อะไรเละๆเนี่ยคุณทำอะไรเหมาะคุณแล้ว
ทำไมอ่ะ
เพราะเนื้อคุณเละกันเนี่ย
<laughs> เลว
เนื้อคุณเละเละ
เลวชิบหาย
เนื้อเละ
มาชิมสิ
ได้แล้วได้แล้วเนี่ยได้แล้วโอเคสับ
เออมันทำให้มือมือนุ่มๆเนาะ
อืม
ชิมยังอ่ะชิมยังอ่ะชิมยังอ่ะขอชิมหน่อยขอชิมหน่อย
ชิมอะไร
ขอชิมหน่อย
ชิมทำไม
ก็อยากรู้ว่ามันเปรี้ยวแค่ไหนนิดเดียว โอเค เปรี้ยวจริง
กี่ช้อน
อ้ายจ้ะ ไม่รู้แล้วชิมอันนั้นหรือยังว่าเขาแบบเออเออก็ชิมสิเนี่ยตีเลยเชฟบอกเดี๋ยวก่อนก็ชิมก่อนสิ
ยังไม่ชิม อย่างนี้นะหนึ่ง อย่าคนอย่าคนเดี๋ยวคาว
ทำไมคนไม่ได้อันนั้นมันกุ้งอันนั้นมันกุ้ง
ก็มันมีปลาอยู่
ทำไมทำไม
ยังไม่ได้ปรุงรสเลยแล้วจะไอ้นั้นได้ไง
เป็นไง
คืออะไร
เผ็ด ใส่ไปเลยใส่ทั้งถ้วยเลย
โอ้โหมันเผ็ดแย่เลยเหรอ
อะไรอยู่เป็นคนกินเผ็ดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ก็เผ็ดอะดิไงเผ็ดเนี่ย
โอเค งั้นใส่อันนี้แล้วเดี๋ยวค่อยเติมน้ำน้ำปลา
อ๋อ ใช่ใช่ น้ำปลาน้ำปลาอีกใส่ไปครึ่งหนึ่งไหมหรือ
ไม่ไม่ไม่
เออแบ่งหน่อยไหม
เชื่อผมเถอะ
เชื่อใช่แล้วโอ้ไปหมดแล้วมันไปหมดแล้ว ไปหมดแล้ว
ช้อนชิมเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
เก่งนักใช้เนี่ยใช้เก่งใช้ใช้นั่นน่ะมันต้องน้ำปลาเยอะ
เต็มเลย เอาอีก เอาอีก
ก็เทลงไปก่อน
เอาอีกก็จะได้รู้จำนวนไง
ก็เทลงไปดิ ก็เนี่ยหนึ่งช้อนนี่ก็เทลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเพิ่ม
เอาอีก นี่มันยังไม่ทันเท่าทัพพีเลยพอ
โอ๊ย
ไม่ต้องใส่ทั้งหมดนะ
รู้รู้รู้ แล้วทำไมไม่ใช้มือ
ก็เห็นอยู่
เพราะว่าตัวเองไม่ชอบเปื้อนไง
ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวเผื่อให้ทีมงานเขากินด้วยไง
จะได้กินแล้ว
ก็บอกแล้วรสชาติจะเป็นอย่างไรไม่รู้แต่หน้าตามันต้องมาก่อนเว้ยเฮ้ย <laughs> ยาฮู
เอาล่ะ
ตักเลย ดูสีโอเคเลยนะเข้มข้นดี
ยากไหมเมนูนี้
ไม่นะไปว่ามา
เดี๋ยวครั้งต่อไป
ครั้งต่อไปมันน่าจะโอเค
จะดี นี่
โอเคแล้วพอแล้วพอแล้ว
เก็บไปด้วยค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวลองไปกินกันดู ว่าเป็นยังไง
เก่งไม่ฆ่ากันตายค่ะ
แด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 
แต่แต่แต่
แดแด
แต่แต่เก่ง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 
แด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  แดเฮ้ยไม่ได้พังอย่างที่คิดนะ ผมว่าก็ถือว่าหน้าตานะ
ขอดูซิ
โอเค
นี่คุณดูวิธีคนที่แบบหั่นกุ้งแกะกุ้งดูดีมากอ่ะ
ว้าว
ฉันตักให้นะคะ
เอ้ยไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมต้องขออนุญาตตักให้คุณสิ
เฮ้ย
คุณ
มีกล้องไง
เสียงหวาน
คุณคุณต้องดู
มีกล้องไงมีกล้องไง
นี่วิธีการต้องบอกว่าอันนี้นะคือแกงส้ม
ไม่ชอบให้ทำไม่ไม่ชอบให้วางตรงกลางอ่ะ
ถ้วยแรก
ทำไมอ่ะ
มันเละอ่ะมันเลอะเทอะ มันต้องอย่างนี้เวลาตักมันต้องมันต้องแบบไว้ตรงนี้เพื่อไม่ให้ข้าวตรงอื่นอ่ะมันเปื้อน
อ่ะ คือจะบอกว่าอันเนี้ยเราจะถ่ายให้กล้องดูแต่ที่เราจะกินจริงๆคือเราจะกินอันนู้น เราจะกินอันนี้ อันนั้นของทีมงานดูอร่อยมากดูน่าอร่อยมากเลย
ให้ชิมอ่ะชิมก่อนชิมชิม
เออ
อ่ะอันนี้ดีกว่า
นี่ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ยพอแล้ว
อืม อร่อยจะตายอืมเดี๋ยวที่ว่าทำอย่างนี้อืม
ว่า ตอนนี้คือมันเปรี้ยวนำนิดนึง มันยังใส่
เอาก็แกงส้มมันต้องเปรี้ยวนำ
ใช่แต่มันยัง
ถือว่าประสบความสำเร็จไหมคะ
ก็โอเคนะถือว่าโอเคถือว่าโอเคถือว่าโอเค
ปรบมือฉันเก่
อ่ะ
ง เมนูหน้าทำอะไรดีคะ
ไม่ทำแล้วซื้อเอา ซื้อเอาง่ายกว่า
ความอร่อยมันไม่เกี่ยวหรอกมันอยู่ที่ว่าเราทำกับใคร
โอเคขอบคุณมากครับ
สปอนเซอร์สปอนเซอร์สปอนเซอร์
สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วนะไม่ว่าจะเป็นน้ำปงน้ำปลาถ้วยชามเรารับหมดทุกอย่างแม้กระทั่งที่ปูโต๊ะเนี่ยได้หมดเลย ต้องเข้าแล้วนะครับอย่าลืมนะฮะจบ อี พี นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
Subscribe ค่ะ
เอ อ Now you see me ทางช่องบางพูนแคมปัสครับ
Now you see me ค่ะ
กินข้าวแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับบ๊ายบายเจอกัน
บา ย ให้พี่ชิมเหรอ
ลองดูลองดูลองมาชิมดู เนี่ยเอาเลยนะใครจะกินก็กินเลยนะเดี๋ยวผมไปกินนู้น เอาไก่มาได้ไหมทางนี้ขอขอไก่ดิ เอาไก่มาเอาน้ำจิ้มมาด้วย
แกงส้มไม่ไม่ได้จริงๆอะ
เฮ้ยเอาก็เอาอันนี้ออกไปดิก็เอาอันนี้ออกไปเลย
เฮ้ย อร่อยจะตาย
แล้วเรากินอันนี้ ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเอาปลาสลิดมาด้วยเอาปลาสลิดมากินแกงส้ม ขอน้ำจิ้มหน่อยฮะ ทีมงานมานั่งดิ
ชี้เก่งชี้
ทีมงานนั่งดิ
เออ พอละปะมานั่งกินข้าวกัน
มาบอกให้นั่งไงยืนทำเหี้ยอะไรกันล่ะครับมาเร็ว